สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาชมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้ทำอยู่ณที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้าน อันนี้เป็นโหมดในส่วนของคนบ้าปลูกต้นไม้ ซึ่งคนบ้าสองคนก็กำลังปลูกต้นไม้ อันนี้เป็นการมาเติมเต็มในแปลง ซึ่งตรงนี้ผมได้วางแผนไว้ว่าจะให้เป็นแปลงผักหวานป่า โดยใช้ไม้แดง ไม้พะยอม แล้วก็เต็งรังเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งไม้แดง ไม้พะยอม ไม้เต็งรังนี้มันก็จะเป็นไม้ยืนต้น ส่วนที่ผมนำมาเติมเต็มนี้ ก็จะใช้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าเหมือนกัน แต่ว่ามาในโหมดของพืชที่เป็นอาหาร นั่นก็คือขี้เหล็ก ซึ่งเจ้าขี้เหล็กนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีเนาะว่าใบอ่อนยอดอ่อนสามารถที่จะนำมาทำอาหารก็คือแกงขี้เหล็ก ซึ่งเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมของพี่น้องชาวไทยเรา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นมะกล่ำ ซึ่งเจ้ามะกล่ำนี้ใบอ่อนยอดอ่อนก็สามารถที่จะนำมารับประทานสด ทานกับน้ำพริก หรือว่าทานกับลาบกับน้ำตก อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก หรือนำมาทำเป็นผักต้มผักนึ่ง โดยเฉพาะมานึ่งใส่ปลา ก็ถือว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์นะครับว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร ก็มาทำให้ดูเนาะ เราก็จะปลูกพืชที่มันสามารถกินได้ อย่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกว่าในแปลงนี้ผักหวานป่า อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ายอดอ่อนเป็นที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีราคาสูง ทีนี้ไม้พะยอมไม้เต็งรัง อันนี้มันก็จะเกิดเห็ด เราก็สามารถที่จะได้กินเห็ดด้วย แล้วก็ขี้เหล็กกับมะกล่ำเนาะที่ได้กล่าวถึง อันนี้ก็สามารถที่จะนำใบมารับประทานได้ ก็เอามานำเสนอเนาะเพื่อเป็นแนวคิดให้กับบรรดาพี่น้องที่ได้เข้ามารับชมคลิป สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในสวนของตนเองได้ ก็คงจะประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ